หรือบางอันก็ใช้คำว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ หลังจากนั้นท่านพิมพ์ URL ด้านบนตรงนี้เนาะว่า remove.bg ครับ remove.bg นี่ครับ จะเข้ามาเว็บไซต์นี้นะครับ remove image background เห็นไหมครับนะครับทุกท่านดูก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้ลองทำนะครับ พอท่านเข้ามาเว็บไซต์ remove.bg เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกตรงคำว่า upload image นะครับนะแล้วก็ นี่ครับเลือกรูปภาพครับ เลือกรูปภาพในเครื่องของท่าน สมมุติผมเพิ่งออกแบบกราฟิกให้ผอ.เขตไปนะครับรูปนี้นะครับนะฮะผอ.เขตมี ฉากหลังอยู่ ผมจะเอาฉากหลังออกผมก็ Open นะครับ จากรูปดั้งเดิมรูปนี้นะครับนะฮะขออนุญาตท่านผอ.นะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะมันตัดฉากหลังให้ออกเลยครับนี่ฮะเห็นไหมครับเหลือแต่ภาพผอ.อย่างเดียว หลังจากนั้นผมก็เป็นไงครับ Copy นะครับ แล้วก็เปิดหน้าปก PowerPoint ของผมครับนี่ฮะเอาพี่เบียร์ออกไปครับ เอาท่านผอ.ผมมาแทนครับปึ๊บนี่ครับเสร็จแล้วครับ เห็นไหมฮะ นะครับ เวลาที่ท่านทำสรุปงานนะครับ หรือว่าทำหน้าปกแฟ้มอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เองนะครับ remove.bg ครับ remove.bg นะครับนะฮะ ตัดได้เนียนเลยทีเดียวนะครับอ้าวทีนี้นอกจากเมื่อกี้ผมให้ท่านทำอะไรนะ เอารูปแล้วตัดพื้นหลังออกถูกไหมมันยังมีลูกเล่นเพิ่มเติมอีก ท่านเห็นปุ่มตรงนี้ไหมมันมีคำว่า edit เห็นไหมฮะ สมมุติว่าผมจะทำเป็นภาพติดบัตร โหทางโรงเรียนให้ตัดทำภาพติดบัตรชุดราชการ แต่ว่าไม่มีตังไปถ่ายหรือยังไม่มีเวลาไปอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มาคลิกตรงคำว่า color ครับ แล้วก็เลือกฉากหลังเป็นสีฟ้าครับ เห็นไหมฮะแล้วก็จะได้ภาพติดบัตรแล้วครับอย่างง่ายๆนะไม่ต้องไปถ่ายกับฉากเลยนะครับ นอกจากเปลี่ยนข้างหลังเป็นฉากสีฟ้าๆแล้วเนี่ยนะครับ ยังทำเป็นแบบ photo ครับ ก็คือเปลี่ยนพื้นหลังครับ เป็นสถานที่ต่างๆได้ด้วยครับ เนี่ยครับ ท่านมีรูปอยู่รูปนี้ฉันดูดีมากเลยแต่ฉากหลังมันไม่สวย ท่านก็มาเว็บไซต์นี้ครับ แล้วเปลี่ยนฉากหลังครับเห็นไหมฮะเหมือนเราได้ไปอยู่ในที่นั่นจริง ๆ เลย เนี่ยครับ แล้วก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดรูปภาพนะครับนะออกมา ใช้นะครับได้อีกด้วยนะครับ นอกจาก remove พื้นหลังออกนะครับ นอกจากทำเป็นสี นอกจากทำเป็นภาพแล้วนะครับ ยังสามารถทำเป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอครับนะครับ หน้าชัดหลังเบลอแบบที่เขานิยมกันตอนนี้นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีให้เราเลือกได้ครับเนี่ยครับว่าจะเอาเบลอระดับไหนครับเนี่ยครับเห็นไหมฮะข้างหลังมันก็จะฟุ้งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับท่านลองดูเล่นดูได้นะครับนะฮะ เว็บไซต์นี้ นอกจากเป็นคนเดี่ยวแล้วเนี่ยเป็นกลุ่มก็ได้นะครับ หลายๆคนนะครับ ก็ ใช้ remove.bg ได้เหมือนกัน นะค ได้ไหมครับได้ไหมครับ <laughs> นะฮะก็เป็นอีกอันนึงเนาะเวลาที่เราจะทำปกทำแฟ้มทำ PowerPoint นะครับก็ทำให้มีรูปภาพนะครับเอามาใช้ได้ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ remove.bg นะครับส่วนอันนี้หลายๆท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าเวลาผมย่อลิงก์นะครับตั้งชื่อลิงก์เองก็ใช้ gg.gg นะครับก็จะได้ตั้งได้อย่างง่ายๆนะครับ สั้นๆข้อ 8 ครับทำ QR code นะฮะปกติท่านก็จะมี QR code แบบเนี้ยดำๆแบบเนี้ยเนาะผมมีเว็บไซต์หนึ่งครับที่จะทำให้ QR code ของท่านเนี่ยสวยงามน่าสนใจมากขึ้นเนาะเว็บไซต์นี้ชื่อว่า qrcodemonkey.com ครับนี่นะครับ qrcodemonkey.com นะครับ วิธีการก็คือสมมุตินะครับผมจะเอาลิงก์นี้เนาะมาทำเป็น วอ ลิงก์นะครับผมจะมาทำเป็น QR code นะครับผมก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับวางลิงก์ที่ผมต้องการสร้างเข้าไปปึ๊บ สามารถเปลี่ยนสี QR code ได้ครับเอาเป็น2สีเอาเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับสามารถใส่โลโก้ครับหรือรูปภาพครับนี่เข้าไปในโลโก้ได้อาจจะเลือกเป็น Facebook หรืออะไรก็ได้นะครับหรือจะอัปโหลดครับ เนี่ยครับอัปโหลดรูปภาพสมมติอันนี้นะครับเข้าไป มันก็จะทำการ อัปโหลดรูปไปให้ที่เราเลือกนะครับสุดท้ายครับเลือกดีไซน์ของ QR code ครับจากที่เป็นสี่เหลี่ยมๆธรรมดาผมจะเอาเป็นแบบนี้ละกัน นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ iframe จากสี่เหลี่ยมผมจะปรับเป็นวงกลม eyeball ที่อยู่ข้างในจากสี่เหลี่ยมผมจะปรับเป็นรูป ดอกไม้อันนี้ละกันนะครับพอเราเลือกจนพอใจแล้วก็มาคลิกคำว่า create QR code ครับเว็บไซต์นี้ก็จะทำการสร้างเห็นไหมครับ QR code ให้ตามที่ผมออกแบบทั้งเรื่องของสีเรื่องของดีไซน์เรื่องของ eyeball iframe แล้วก็มีรูปภาพด้วย ดังนั้นนะครับถ้าท่านจะทำ QR code ให้มันสอดคล้องกับเนื้อหาท่านก็สามารถที่จะเอารูปภาพที่อยู่เป็นเนื้อหาใน QR code เนี้ยในลิงก์เนี้ยเอามาแปะเอาไว้ได้อย่างเงี้ยครับก็จะทำให้ น่าสนใจนะครับแล้วก็มีความแปลกใหม่แตกต่างมากยิ่งขึ้นเว็บไซต์นี้ฟรีครับชื่อว่า QR Code Monkey QR Code Monkey นะครับ ต้องขออภัยน้องกลุ่มไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาจำกัดนะครับเลยถ้าจะให้ดีต้องลงปฏิบัติเป็น step step ไปนะครับส่วนวิธีการอันนี้นะครับหลายๆท่านก็อาจจะพอทราบอยู่แล้วเวลาทำ PLC หรือบันทึกหลังสอนท่านขี้เกียจพิมพ์ท่านก็มาคลิกตรง nine dot ตรงนี้ครับแล้วก็เลือกตรงคำว่า translate นะครับ เนี่ยครับนะเลือกภาษาที่ต้องการพิมพ์นะครับเช่นผมต้องการพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับนี่นะครับแล้วก็คลิกตรงรูปไมโครโฟนนะครับ การอบรมเชิงปฏิบัติการนี่ครับแล้วก็พูดไปนะครับนะตรงนี้รู้สึก นะครับ ปึ๊บนะครับ ทดสอบ <laughs> โอเคครับเนี่ยครับท่านก็คุณครูที่บางทีเราขี้เกียจพิมพ์มานะครับเราก็สามารถที่จะ เปิดตัวนี้ครับแล้วเราก็พูดข้อความที่เราต้องการพิมพ์ไปนะครับแล้วก็ Copy ข้อความตรงนี้ไปวางไว้ใน Word มันก็ประหยัดเวลาเราได้ไม่ต้องมานั่งจิ้มนะครับหรือบางทีเราทำ PLC แล้วเราก็มีการนำเสนอปัญหาที่พบในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะครับแทนที่เราจะต้องมานั่งพิมพ์ว่าคนนี้เสนอว่าอะไรหรือบางทีรายงานการประชุมอย่างเงี้ยครับนะเราก็เปิดตัวนี้แล้วเราก็พูดไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะขึ้นเป็นตัวอักษร จบ เนี่ยครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ Copy ครับฟืบเนี่ยครับเอาไปวางใน Word ได้เลยเนี่ยวิธีการง่ายๆนะครับวิธีการง่ายๆหรือนอกจากนี้นะครับมีอีกวิธีหนึ่งเนาะอันนี้คือท่านไม่ต้องล็อกอินโดยใช้อีเมลอะไรเลยนะครับเข้ามาที่ Google Translator นะครับนะ Translate เนี่ยนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งคือมาตรงนี้ครับแล้วก็เข้ามาที่ Google Docs นะครับ นี่นะครับเข้ามาที่ Google Docs นะครับปึ๊บนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับ Word เลยนะครับเหมือนกับ Microsoft Word เลยทีนี้วิธีการก็คือนะครับมาที่ตรงคำว่าเครื่องมือนะครับนะแล้วก็มาที่คำว่าพิมพ์ด้วยเสียงครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นภาษาไทยนะครับเราก็จะคลิกตรงนี้เพื่อพูดนะครับ รายงานการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนา สมรรถนะครูในการจัดการเรียนรู้สู่ความก้าวหน้าในวิชาชีพด้วยการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning ณ โรงเรียน banmo พัฒนานุกูลสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 4 ซึ่งได้รับเกียรติจากวิทยากรดร.กอบวิทย์พิริยวัฒน์มาเป็นวิทยากรในวันนี้หวังว่าคุณครูจะนำความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป ปึ๊บเห็นไหมฮะเสร็จแล้วนะครับพอท่านจบย่อหน้านี้ท่านก็ enter ครับ ท่านไม่ต้องก๊อปไงนึกออกไหมท่านพูดแล้วก็ไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยพอเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านพิมพ์จนพอใจแล้วนะท่านก็มาตรงนี้ครับไฟล์ ดาวน์โหลด Microsoft Word นี่ครับมันจะโหลดเป็นไฟล์ Word มาให้ เห็นไหมครับ พอโหลดเป็นไฟล์ Word เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนี่ครับท่านก็ค่อยมาเปลี่ยนฟอนต์เป็น TH สารบัญจากหน้าจากอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้น นี่คือเป็นวิธีการง่ายๆนะครับถ้าเป็นแบบแรกคือมันต้องก๊อปทีละท่อนแล้วมาวางก๊อปทีละท่อนแล้วมาวางแต่ถ้าเป็นแบบนี้คือพูดไปเลยทีละย่อหน้าทีละย่อหน้าจนเราพอเนาะหรือบางทีท่านทำวิจัยอ่ะแล้วบท2เราต้องมาขี้เกียจมานั่งพิมพ์ครับเราใช้วิธีการนี้ได้ นะครับ มีอันนึงไม่ต้องพิมพ์ ดึงตัวอักษรออกมาจากข้อความเดี๋ยวพาให้ดูนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้คือการพิมพ์ข้อความโดยใช้เสียงนะครับ ต่อมานะครับ มาที่อันนี้นะครับ บางทีท่านมีเป็น เอกสารอยู่ แต่ว่าเราอยากจะเอาเหมือนกับอัปโหลดให้เป็นเหมือนกับ หนังสือนะครับ มันมีเว็บไซต์หนึ่งครับ ชื่อว่า AnyFlip ครับ AnyFlip มันจะทำให้ เอกสารประกอบการสอนของคุณครูเนี่ยเป็นเหมือนกับ e-book นะครับ เป็นเหมือนกับ e-book เลยครับนะครับ เราแค่เอาไฟล์ PDF ของเราเนี่ยครับเอาไปอัปโหลดในระบบนะครับ แล้วก็นะครับมันจะเหมือนกับมี shelf หนังสือนะครับ ที่เราสามารถคลิกเนี่ยครับเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดอ่านนะครับ เปิดอ่านทีละหน้าทีละหน้าได้เนี่ยครับแบบนี้เลยนะครับ เวลาที่ท่านมีอย่างโรงเรียนทำ SAR อย่างเงี้ยครับ หรือว่าคุณครูมี นวัตกรรมการสอนอย่างเงี้ย หรือว่าเป็น photobook อย่างเงี้ยครับ คุณครูก็สมัครสมาชิกแล้วเอาไปอัพในเว็บไซต์นี้ สมมุติคุณครูมีหลายเล่มเนาะ คุณครูก็สามารถที่จะเอาทั้งหมดเนี่ยมาปรากฏเป็น shelf โชว์แบบนี้หน้าเว็บไซต์เพื่อเผยแพร่ผลงานก็ได้นะครับ ดังนั้นเวลาสอนผลในเวลาที่คุณครูจะให้ดูเก๋ๆเนาะ ปกติคุณครูมีเอกสารประกอบการสอนคุณก็จะอัพไปใน Google Drive เนาะก็คลิกเข้าไปก็เจอเลย แต่ถ้าอยากจะให้ดูเก๋กว่านั้น เราก็มาอัพให้มันเป็น e-book ซะ นะครับ เวลาเปิดอ่าน เวลาเปิดดูมันก็จะดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า AnyFlip อยู่ในข้อที่ 11 นะครับ ต่อมา เวลาเราเป็นครูเราใช้ไฟล์ PDF เยอะมากเลยคุณครู เราใช้ทำอะไรบ้าง ต่อไฟล์มีหลาย ๆ อันจะเอามาต่อกัน หรือจะตัดออกหรือบางทีดาวน์โหลด PDF มาก๊อปไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมครับ เพราะมันติดล็อกอยู่ อ้าวมี 2 เว็บไซต์อยู่ในหน้าข้อที่ 12 นะครับ มาแนะนำเนาะเว็บไซต์แรกครับ ชื่อว่า
ต้องดูเผื่อ
www.ilovepdf.com นะครับ
ดูไว้ดูไว้
ฉันรัก PDF ครับนี่ครับในเว็บไซต์นี้ทำอะไรได้บ้างครับ
ดูไว้คนจะเรียนปอโทดูไว้
1 merge ครับ รวมกัน เช่นมีไฟล์อยู่ 5 บท หรือมีไฟล์แผนอยู่ ท่านเซฟเป็นแยกมาทั้งหมด 10 แผน จะเอาทั้งหมดนี้มาต่อกัน
เวลาเราไปก๊อปงานคนอื่นนะ
ท่านก็สามารถที่จะเอามารวมกันได้ ผมใช้บ่อยตอนไหนรู้ไหมครับ เวลาผมทำเอกสารอ่ะ มันจะมีส่วนหนึ่งก็คือหน้าปกคำนำสารบัญที่ไม่มีเลขหน้า กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเอกสารตั้งแต่หน้า 1 2 3 4 5 เป็นต้นไป ผมก็จะทำแยกเป็น 2 ไฟล์ แล้วก็เอามา merge รวมกันเป็นอันเดียวอย่างเงี้ยครับนะผมใช้แบบนี้บ่อยมากเลยนะครับ นอกจากนี้แยกก็ได้ บีบไฟล์ให้เล็กลง แปลงจาก PDF เป็น Word PDF เป็น PowerPoint นะครับ แปลงจาก PDF เป็นรูปภาพครับ แปลงจากรูปภาพเป็น PDF
เชื่อ
หรือใส่เลขหน้าเข้าไปใส่ลายน้ำหมุน PDF ครับนะ
แต่ยังแต่ถ้าจำเป็นก็ต้องจ่าย
ดาวน์โหลดงานวิจัยมา กดลากแถบอ่ะพอคลิกขวาแล้วมัน Copy ไม่ได้อย่างเงี้ยครับเราก็มาปลดล็อกมันก่อนนะครับนะพอปลดล็อกเสร็จแล้วก็จะ Copy แล้วก็เอามาวางได้แบบนี้นะครับนะแล้วก็อย่าลืมอ้างอิงให้ถูกต้องด้วยนะครับนะหรือจะเป็นการแก้ไข PDF ก็สามารถทำได้นะครับเว็บไซต์นี้ชื่อว่า I love PDF อีกหนึ่งเว็บไซต์ครับ นะครับชื่อว่า PDF Candy ครับ pdfcandy.com นี่นะครับ ในเว็บไซต์นี้ครับเห็นไหมครับมีเครื่องมือเยอะมากเลยครับเหมือนกับ I love PDF เลยแต่ว่าเยอะกว่าครับเนี่ยครับมีหลากหลายรูปแบบนะครับหรือจะดาวน์โหลดมาติดตั้งไว้ในเครื่องเพื่อที่จะได้ใช้แบบไม่ต้องต่อเน็ตก็ได้เหมือนกันนะครับอีกหนึ่งเครื่องมือชื่อว่า PDF Candy นะครับ ต่อมานะครับ มันมีแอปหนึ่งครับนะมี2แอปเนาะที่จะแนะนำโดยเฉพาะเวลาที่เราทำพวกว21นะครับเราจะต้องเหมือนกับว่าใช้ร่องรอยหลักฐานเนาะ เราก็ต้องเหมือนกับว่าเอาสแกน บันทึกข้อความอะไรต่างๆซึ่งบางทีถ้าท่านใช้โน้ตใช้มือถือถ่ายอ่ะพอเราเอาไปวางอ่ะมันจะเป็นเงาดำๆเวลาเราปริ้นออกมาหรือบางทีพอเราสมมติถ่ายแบบเนี้ยเงาของมือถือครับมันจะไปบังข้างล่างถูกไหมครับมันก็จะมีแอปที่ชื่อว่า Cam Scanner นะครับ Cam Scanner นะครับไอตัวแอปที่ชื่อว่า Cam Scanner เนี้ยครับนะ Cam Scanner นะครับ พอท่านถ่ายรูปเสร็จปุ๊บมันจะตัดแสงตัดรูปภาพตัดอะไรตัดแสงออกครับเหมือนกับเราเอาไปถ่ายในเครื่องสแกนเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ทำได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเซฟไฟล์ออกมาเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้เป็นไฟล์ PDF ก็ได้นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูสั้นๆนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเนาะแนะนำเลยอันนี้ดีมากๆเนาะนะครับไว้สำหรับสแกนเอกสารอันเนี้ยผมไปคัดกพ.7 แล้วปรากฏว่าหาร้านถ่ายเอกสารไม่ได้แล้วเครื่องปรินเตอร์ ทั่วๆไปอ่ะมันจะได้แค่ A4 แต่กพ.7 มันจะอ้วนกว่าถูกไหมครับมันไม่หมดมันย่อไม่ได้อ่ะผมก็จะใช้แอปเนี้ยถ่ายเป็นรูปภาพก่อนหลังจากนั้นก็ปริ้นใส่ A4 ออกมาอย่างเงี้ยครับก็แอปนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ช่วยในการทำงานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเนี่ยครับมันก็จะกดตรงรูปกล้องเนี้ยนะครับแล้วเราก็จะถ่ายเอกสารถ่ายใช้กล้องของเราเนี่ยถ่ายแล้วก็ตัดแสงตัดอะไรออกไปได้เนี่ยครับ โอเคเนาะอันนี้ก็คือในเว็บไซต์ที่ชื่อว่าแอปที่ชื่อว่า Cam Scanner นะครับแนะนำครับแนะนำนะครับ ต่อมานะครับนะเรื่องของการจับภาพหน้าจอนะครับ อันนี้หลายท่านอาจจะพอทราบอยู่แล้ว คุณครูครับสมมุติผมมี หน้านี้อยู่อะแล้วผมอยากจะได้ รูปภาพตรงนี้จับภาพหน้าจอตรงนี้ ปกติท่านใช้วิธีการอะไรครับ Capture อะท่านทำยังไงครับ ถ้าเป็นในคอมนะไม่ใช่ในมือถือนะ ท่านกด Print Screen ใช่ไหมแล้วท่านก็มา crop ออกใช่ไหม ทุกเครื่องที่เป็น Windows มันมีโปรแกรมนี้อยู่ในเครื่องอยู่แล้ว ท่านมาคลิกตรงแว่นขยายนี่ แล้วท่านพิมพ์คำว่า snip เห็นไหมครับ พิมพ์ตัว S ตัวเดียวมาแล้วครับ มันจะมีโปรแกรมเป็นรูปกรรไกรแล้ววงกลมสีแดง ชื่อว่า snipping tool คลิกเลยครับ นี่มันจะขึ้นเป็นกล่องแบบนี้มาให้ คลิกคำว่า new ครับ มันจะเป็นจอฟ้าๆครับทั้งหมดเลย อยากได้ภาพตรงไหนท่านลากเลยครับฟืบสมมุติผมเอาแค่นี้นะครับ แล้วปล่อยครับฟึบเสร็จแล้วครับ ง่ายๆ เวลาเราแคปหน้าจอนะครับ สามารถคลิกขวา Copy แล้วเอาไปวางใน PowerPoint หรือใน Word ได้เลยครับ อย่างง่ายๆไม่ต้องมา crop ออกให้เสียเวลานะครับ นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยยังสามารถบันทึกไฟล์นะครับ เป็นนามสกุล JPEG หรือว่าเป็นGIF นะครับ หรือว่าเป็น PNG ก็ได้นะครับนี่ก็คือโปรแกรมที่มีอยู่เครื่องอยู่แล้วนะครับ ชื่อว่าอะไรนะครับ Snipping Tool นะครับสำหรับในการแคปหน้าจอ นะครับ ต่อมานะครับมาดูเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งนะครับตรงนี้จะช่วยในการจับภาพ ดีนะครับ ช่วยแปลงตัวอักษรจากภาพให้มาเป็นตัวอักษรที่แก้ไขได้นะครับ ตรงนี้ท่านต้องดาวน์โหลดไลน์ลงในโน้ตบุ๊กของท่านก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นะครับอย่างผมเนี่ยเทคนิคหนึ่งเนาะที่ผมใช้ในการเก็บงานนะครับ ผมจะมี ผมสร้างไลน์กลุ่มขึ้นมาครับ แต่ในกลุ่มผมเนี่ยจะมีผมอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> ไว้สำหรับเก็บงานนะครับ ท่านลองดูเนาะผมเนี่ยจะสร้างเป็นโฟลเดอร์เอาไว้นะครับนะเนี่ยก็คือสพม4ธันวา63เวลาแต่ละวันที่ผมไปทำงานเนี่ยออกนิเทศโรงเรียนนะครับ ผมจะสรุปให้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในภาพเดียวกัน เนี่ยครับ แล้วก็เวลาเราสรุปงานนะครับ มันก็จะง่ายครับว่าเราไปงานอันไหนมาบ้างอย่างเงี้ยครับเนี่ยเช่นเดียวกันท่านก็สามารถที่จะสรุปงานแล้วก็สร้างเป็นอัลบั้มแบบนี้ครับไว้ได้เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เวลาที่เราสรุปงานประจำปีอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้ชัดเจนแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือไลน์กลุ่มผมชื่อว่า My Photo Album ทีนี้ถ้าจะแปลงข้อความจากภาพเป็นตัวอักษรเนี่ยนะครับวิธีการง่ายๆก็คือใช้มือถือเนี่ยแหละครับใช้มือถือของเราเนี่ยแหละถ่ายเลยครับถ่ายเอาข้อความไหนสักข้อความหนึ่งนะครับ นะครับขอถ่ายตรงนี้นะครับ ขอยืมนะครับเอกสารตรงนี้หน่อยละกันนะครับ โอเคครับผมถ่ายเอกสารคำสั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็จะส่งตัวนี้ครับเข้า LINE ของผมเองนะครับ
เอาไว้ส่องคิตตี้
นะครับสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะครับที่สามารถที่จะช่วยได้เวลาที่เราไม่อยากจะพิมพ์งานนะครับก็ใช้ฟังก์ชันของ LINE นะครับ เครื่องผมจะแฮงก์นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับข้ามมาก่อนแล้วกันนะครับข้ามมาก่อนนะครับ ต่อมานะครับสำหรับคนที่จะชอบแบบตัดต่อรูปภาพนะครับถ้าไม่อยากโหลด Photoshop ให้มันหนักเครื่องเนาะก็จะมีเว็บไซต์ชื่อว่า Free Photo Tool นะครับ Free Photo Tools นะครับเนี่ยครับก็สามารถที่จะใช้งานต่างๆได้เนี่ยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับสามารถเซฟเป็นไฟล์นามสกุลต่างๆได้นะครับตัดต่อไฟล์แบบออนไลน์เลยทีเดียวครับ ปึ๊บ
กระโปรงบานด้วยนะรองเท้ากูหายด้วย
โอเคครับมาแล้วนะครับ นี่ครับนี่คือรูปที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับผมจะดึงตัวอักษรจาก ข้อความในกระดาษนี้ออกมาเป็นข้อความที่สามารถแก้ไขได้วิธีการคือผมเอาเมาส์ไปชี้ที่รูปนะครับคลิกขวาครับแล้วก็เลือกตรงคำว่านะครับ สแกนข้อความครับ
ดูรูปนางแต่ง
เนี่ยครับมันก็จะทำการเห็นไหม ถอดตัวข้อความในกระดาษออกมาเป็นตัวหนังสือแบบนี้ครับนะฮะทำให้เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ทีละตัวอักษรเองนะครับหลังจากนั้นก็คลิกตรงปุ่มคำว่าคัดลอกนะครับหลังจากนั้นก็เปิดไฟล์ Word ขึ้นมาครับ แล้วก็วางครับเนี่ยครับเสร็จแล้วครับเห็นไหมฮะแค่นี้เอง นะครับแค่นี้เองนะครับ วิธีการก็คือถ่ายรูปนะครับส่งเข้าไปใน LINE นะครับแล้วก็คลิกขวาที่รูปภาพแล้วก็แปลงเป็นตัวอักษรออกมานะครับทีนี้นอกจากวิธีการนี้แล้วเนี่ยคือบางทีสมมุตินะครับท่านมีเป็นไฟล์ PDF อะครับที่มันไม่สามารถที่จะ แก้ไขได้อะครับนะเป็นแบบไฟล์ที่เขาเป็นรูปภาพหรือไฟล์ติดล็อกอะครับวิธีการก็คืออย่างนี้ครับท่านเปิดหน้าจอตรงนี้ออกมาเนาะ เนี่ยครับเปิดหน้าจอตรงนี้ออกมานะครับ เปิดไลน์ตรงนี้ออกมา หลังจากนั้นนะครับ สมมุติผมต้องการข้อความ ตรงนี้นะเนี่ยครับตรงนี้นะครับ ผมก็มาคลิกตรงเนี่ยครับจับภาพหน้าจอครับ แล้วไปลากข้อความที่ผม ลาก Copy ไม่ได้นะครับ สมมติเป็นข้อความนี้นะครับ แล้วปล่อยครับฟึบติ๊กถูกครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ Enter อันนี้คือไฟล์รูปภาพนะครับ ดังนั้นผมก็จะคลิกขวาตรงนี้แล้วก็สแกนข้อความครับ มันก็จะถอดข้อความตรงนี้ออกมาเป็นตัวอักษรให้ นะครับ ในกรณีที่เหมือนท่านมีไฟล์งานวิจัยอ่ะแล้วมัน Copy ไม่ได้เป็นรูปภาพ ท่านก็เปิดไฟล์งานวิจัยไว้ซ้ายมือ แล้วก็ไปแคปมาใส่ในไลน์แล้วก็คลิกขวานะครับ มันก็แปลงเป็นข้อความได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับนะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ อีกเครื่องมือหนึ่งอยู่ในข้อที่ นะครับ ตรงนี้นะครับหน้าที่ 100 ครับ มาดูขั้นการเรียนการสอนบ้าง อันนี้ผมอยากให้คุณครูลองครับ เวลาที่เราจะสุ่มนักเรียนตอบคำถามครับ G